สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ก็มาพบกับพี่กระปุกอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กระปุกจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับศคงหรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ ศคงหรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันในนามของแบงก์ชาตินั้นได้จัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นศูนย์กลางการคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินอย่างเป็นระบบ และมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิ และส่งเสริมการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปค่ะทุกคน ทุกคนคะเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราจะต้องคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ก็ด้วยสถา- สภาพเศรษฐกิจนะคะ และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ใช้บริการทางการเงินเนี่ยมีช่องทางการใช้บริการทางการเงินที่หลากหลาย และทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เพื่อไม่ให้โจรมิจฉาชีพนะคะ ได้เข้ามาล่อโกงเราได้ง่ายๆนะคะ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนี้ ก็จะเข้ามาช่วยทุกคนในการให้ข้อมูลส่งเสริมให้ทุกคนมีความรู้ทางด้านการเงินให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน และในปัจจุบันเองผู้ใช้บริการทางการเงินก็มีความคาดหวังที่จะได้รับสิทธิคุ้มครองการป้องกันการใช้บริการทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน และธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีพันธกิจ และก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้บริการมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องจัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินค่ะ และหน้าที่หลักของศคงมีทั้งหมด สาม ประการค่ะทุกคน หนึ่ง ให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องเรียนค่ะ สอง ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการบริการทางการเงิน สาม ส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ